โอเคครับ ตอนนี้กราฟเริ่ม sideway แล้วนะครับ ผม scalping ไม่ได้นะครับ สั้นเกินไปนะครับ ถ้าเกิดติดพวกคุณก็ติด spread ส่วนผมก็ติดคอมมิชชั่นนะครับ ต่อให้คอมมิชชั่นของผมจะถูกลงมากขนาดไหนนะครับ มันก็ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็รอหน่อยนะฮะ ให้กราฟมันขยับกว่านี้นิดนึงนะครับ ช่วง4 ทุ่มจำได้ไหมกราฟมันจะไม่ค่อยวิ่งเนาะ ตอนนี้ผม scalping 77 ไม้ส่วนใหญ่เราก็จะต้องมาหยุดกันตอน4 ทุ่มใช่ไหมวันนี้โชคดีเราได้กำไรจากการกลับตัวของ4 ทุ่มทำไม4 ทุ่มถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ใครรู้บ้างยกมือขึ้น เรื่องเดิมพวกคุณก็ไม่รู้อีก เกิดการปิด position ของตลาดบ่าย ตลาดบ่ายเริ่มปิด position 4 ทุ่มกับ5 ทุ่ม และจะไปวิ่งแรงตอน5 ทุ่มเลย เพราะนี่ช่วงท้ายตลาดบ่าย มันจะไปวิ่งแรงอีกทีคือ5 ทุ่มไง และก็จะเป็นช่วงกลางตลาดของตลาดอเมริกา แล้วก็จะไปวิ่งแรงอีกทีตี 3เพราะช่วงท้ายตลาดของอเมริกาเห็นภาพยัง เพราะฉะนั้นมองให้ออกนะครับ ว่ากราฟเคลื่อนที่ด้วย player time frame volume นะครับ
Audio Jungle.